เป็นย่านเนี่ย เขาตากับแสบตาเด้อเดี๋ยวกินมัน
เป็นไร
ลองดูบ่แซ่บบ่
โอ้ย
เป็นไร
เจ๊
โอ๊ยขอดูท่าเปรี้ยวหน่อย
เน่าพี่ร้อน
มัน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 
นี่คือ สมแขวตีโน
อะไรนะ
เนียน
เน่า
เน่า
ถั่วเน่าแบบไหน
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนกับพริก
อ้า
เหมือนกับพริกแกงทำให้กินที่สระบุรีใช่ป่ะ
ม
เออใช่ใช่
แมนแมนโอ
อร่อยไหม
้
คือกันแหละ
คือกันบ่
ลองมือ
โอ้เราก็โนดเราก็เนอะ
โอ๊ยเจ็บแก้ว
มันเจ็บท้องแรง
ป้าดเขียวแม่กว่าเป็นบักยก อู้ทานี่ไหม
ถั่วเน่าในคืออะไรเนี่ย
ยอมยอมยอม
ปลาล่ามัน โอ
แก้วชน้ถ้วย
โอ้น้องกับน้องกันแล้วมั้งเนี่ย
เอาโชว์โชว์
เงาน้ำกันแล้วมั้งเนี่ย
ทำมาจากถั่วเหลืองนั่นแหละถั่วเหลืองอ่ะเอามาต้มแล้วก็
เหรอ ไปไปไปซื้อไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
เอามาจากบ้านมันแหละ
เอามาจากบ้านเลย
เป็นดอยเลยอืม
เจ๊เจ้ากินยังก็ว่า โอ้มันแนวนี่เดียวเลย
เป็นดอยแหละ เอามาจากดอย
โอ้
เอ้า
เอาคนคนหนึ่งไปหลอกดูดีๆเนี่ย
เอาเพชร
เซ็กซี่มากเลยท่านั่งบอกตรงบุย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดปาก
แซ่บปาก
เสื้อช็อป นิ้วยกเลยก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
แสบปากอ่ะ
นู่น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 นะ
อ่ะจบด้วยท่านี้แหละ